ลด ขนาดเต็มหนึ่งซองมือภายในร่างกายเสลดมีสีขาวเหมือนน้ำใบแตงหนู สันฐานเหมือนสถานที่ตั้งอยู่เกิดในส่วนที่เบื้องบนนะขังอยู่ที่เยื่อกระเพาะอาหารในเวลากลืนกินอาหารหรือน้ำหรือข้าวเป็นต้นลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะแยกออกเป็นสองส่วนแล้วก็หุ้มหุ้มห่อไว้ตามเดิมไว้ปิดเนี่ยเหมือนสลายนั่นแหละในน้ำ เหมือนสลายเวลาโยนอะไรลงไปปุ๊บมันก็แยกออกแล้วก็หุ้มตามเดิมเวลากินอะไรเข้าไปปุ๊บมันจะคอยปิด เสลดตัวนี้จะคอยปิดมีมีคุ้นกันนะ เออ น้ำมันจะแยกออกเป็นสองส่วนแล้วก็หุ้มมาตามเดิมแล้วเมื่อเสลดมีน้อย มีน้อยนะท้องก็จะมีกลิ่นเน่าเหม็นน่ารังเกียจยิ่งนัก เหมือนกับฝีที่แตกเนี่ยเหมือนไข่เน่า ลมเลอหรือกลิ่นปากก็พลอยมีกลิ่นเหม็นออกมาเลยจากซากเน่าต่างๆได้กลิ่นที่ฟุ้งออกมาจากท้องนั่นแหละ ก็จะถูกตำหนิ นั้นคนที่มีเสลดน้อยหุ้มน้อยเวลาพูดออกมาก็จะมีกลิ่นเหม็น นะจะมีกลิ่นเหม็นเพราะไม่ปิด ไม่ปกปิดของเน่าที่อยู่ในกระเพาะ มันก็จะมีกลิ่นฟุ้งออกมาตามเนี่ยจมูกหายใจออกมาก็มีกลิ่นเหม็นตามปากออกมาก็จะมีกลิ่นเหม็นนะออกมาอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นคนที่มีเสลดมากๆหน่อยก็จะช่วยทำให้กลิ่นเหม็นไม่ค่อยฟุ้งออกมาเท่าไหร่ ก็เหมือนอะไรดีเนี่ย เหมือนแผ่นกระดานปิดหลุมส้วมเอางี้ดีกว่าแผ่นกระดานปิดหลุมส้วมไว้ ฉะนั้นเสลดจึงช่วยช่วยหมู่สัตว์ทั้งหลายทำให้รู้สึกว่าเวลาพูดคุยกันแล้วรู้สึกว่ายังพอไปได้ ก็ขนาดนั้นนะตอนเช้ามาก็ต้องแปรงฟันต้องอะไรต่างแทบอ้วกเลยนะบางทีกลิ่นมันออกมาตลอดเวลาเลยเนาะ เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ โอ้ศึกษาอย่างนี้แล้วทำไงดีเนี่ยพวกเรา ควรควรเบื่อหน่ายหรือยังควรคลายกำหนัดหรือยังควรตรัสรู้หรือยัง หรือยังอยากจะไปมีกะเลสรีระนี่อีกอยากจะมีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยหันใหม่หันเก่ามันสมองดีเสลดนี่เสลดนะกำหนดในส่วนที่เป็นเสลดนะเสลดก็ไม่ใช่ผมไม่ใช่ขนไม่ใช่เล็บไม่ใช่ฟันสรุปแล้วเสลดมีคุณหรือมีโทษ มีทั้งคุณและโทษนะ โทษของเสลดถ้ามีมากๆเดี๋ยวมันปิดอุดหลอดลมอีกหายใจไม่ออกตายอีกนี่นะเนี่ยมันเหนียวเกินไปนะเดี๋ยวก็จะโดนเสลดนี่เล่นงานอีก ปุโพก็คือหนองอะ หนองก็คือหนองที่เกิดจากเลือดเสียหนองนั้นก็จำแนกเป็นสีเหมือนกับ